นี่ผู้เฒ่าหูหนวกจึงออกมาบาด ผู้หูหนวกผู้หูบ่หนวกผู้หูหนวกตำหมากตก ตก ตก เฒ่าหูดีตาดีอยู่ฝากทางถ้าพุ่นเหลียวเห็นอาตมามาได้ไก่ควกซะกันเออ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  เออ เฒ่าหูหนวกเหลียวเห็นหา หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตรเด้อเออ เอาอยู่บ่หมาก หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร คันเอาก็สิตั้มเพื่อผลมันยังบ่แล้วได้แต่คนหูหนวก เขาก็เลยให้เด็กหน่อยข้ามไปบอกเล่าแน่ เด็กหน่อยข้ามทางมาหลวงพ่อมาแล้วบ่ หูบอดีเว้ยพูดว่า ตักหมากใส่มือวี่ใส่ปาก เม่มมาหลังโกงของนงจักหน่อย หลวงพ่อจ่าเลยเด้อ หูบอดีคือหมู เพิ่นทมน้ำหมาก หลวงพ่อขณะนั่งคุกเข่าบ่ได้เด้อตีนแตกพับเพียบอ้าวแล้วก็นั่งพับเพียบผู้พระลง บัดสิใส่บาทบาทกองเก่าไปใส่แล้วจะเอากองใหม่ให้กู้บาท ใส่เข่าก็ใส่แหนนโพด กู้ดึงจะได้นอกบาทนี่จังสิดึงออก กุมดึงกองเข่าปุ๊บ หลวงพ่อชาในเด้อแหนนพระโลกดึงดึง เสื้อกองเข่าฟ้าสิลุดพุดออกมาเข่าติดมาน้ำช่างมันเถอะซุบกลกึบ เฮ้ยหลวงพ่อชาแน่ บัดสิใส่ก็หลงสาวที่ละมือหีดปากขัว โจกกึบหลุดบาด โอ้ยหลวงพ่อแดงช้ำแล้ว เศร้าเข่าแดงซีดให้ใครอย่าซาผู้เฒ่าเด้อบ่ได้เจตนาเด้อ โจกอีกติดเต็มมืออีก โอ้ยหลวงพ่อเสียหยามือว่านเล่นดิน ปัดรถ สั่งเล่าแล้ว โจกอีกติดอีกแล้วว่าจะได้บัดนี้เซ็ตหน้าเอิกเล่า เสร็จแล้วบัดนี้เสยหัว สองบาทแล้วบาทนี้โจกเข่าบ่ติดเลยติ อืมมือใดก็มีแต่เหล้าใส่บาทถ้าผู้เฒ่าซุ่มนี่ตายไผสิใส่บาทบาทเออ อืม